สวัสดีครับผม My Music Gamer นะ นี่จะเป็น VALORPASS ซีซั่นหน้านะครับ ถ้าซื้อล่วงหน้า ห้าร้อยสี่สิบเก้า คูปองนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อ ถ้าซื้อนี่จะได้ชุดของตัวเตียวเซียนด้วยนะครับ นี่นะครับเป็น VALORPASS ซีซั่นสามสิบสองนะครับ เราไปดูกิจกรรมอื่นนะครับ นี่ครับเป็นสกินแวนนะครับ ที่เขาจะแจกนะครับ ถ้าทำอันนี้ครบเราก็จะได้นะครับ รับสกินฟรีนะครับถ้าทำครบ ดูกิจกรรมต่อไปนะครับ เป็นกิจกรรมของเว็บนะครับนี่ครับเป็นกิจกรรมจุดประทัดนะครับ มาหน้าแรกมันจะเป็นเลือกให้สิบสกินนะครับ สกินมีทั้งฮีโร่ตัวละครถาวรด้วยนะครับ ให้เลือกนะครับ นะครับผมก็เลือกเป็นสกินของแอตตานะครับ เป็น limited ครับ เป็นช่วยเพื่อนจุดประทัดนะครับ แค่นี้ครับเราก็จะได้สกินแล้วห้าเหลือศูนย์ครับ ดูดูกิจกรรมต่อไปครับ เป็นอันนี้กระดานผมครบแล้วนะครับ เป็นกระดานของ ยู เอ ผมเลือกตัวฉี่นะครับ กิจกรรมต่อไปเป็นเล่นจานอันดับนะครับ นี่นะครับเป็นสกินของตัวฉี่นะครับ นะครับแรงโกไอบีเล่นเล่นสิบสิบตาก็ได้แล้วครับ นี่ครับเป็นสกินของอาดูอีนะครับ เติม ยี่สิบเก้า คูปองก็ได้แล้วนะครับ ล็อกอินใน เจ็ด วัน นี่ครับก็เป็นของสกินริปโป้นะครับ ในซีซั่นหน้านะครับ VALORPASS โอ้ยังสวยเลย นี่ก็เป็นสกินเตลเซียนนะครับ ต่อไปก็เป็นคิกแนกนะครับ เป็นตัวด้วงนะครับ เป็นจักรกลนะครับ นี่เป็นวงแหวนเวทนะครับตัวจีนสามารถซื้อนะครับ ใช้คูปองซื้อนะครับ ในการซูม นี่ก็เป็นคัมภีร์ทั่วไปนะครับ สามารถซูมได้นะครับสำหรับคนที่ดองมาเยอะ มีโอกาสได้ฮีโร่ถาวรนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมนะครับ ไปละ
Or will you fucking fight back?